แอมพามาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับการแจกบัตรอวยพรค่ะ ผู้อบรมสัมมนา ยี่สิบ คน แจกบัตรอวยพรให้กันและกัน อยากทราบว่าจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ใบ อ่ะเขาถามนะว่าใช้ทั้งหมดกี่ใบ มันจะมีสูตรค่ะ จำนวนบัตร ถ้าให้หาจำนวนบัตรหรือว่าบัตรอวยพรอย่างเงี้ยนะคะ สูตรก็คือ n คูณด้วย n ลบ n แทนค่าเป็นจำนวนคนค่ะ อ่ะ n เท่ากับจำนวนคนค่ะ ดังนั้นเราก็นำจำนวนคนมาคำนวณเลยค่ะอะ ลองดูนะคะ แทนค่านะ n ก็คือ ยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ ยี่สิบ ลบ หนึ่ง แสดงว่าข้อนี้ก็คือ ยี่สิบ คูณด้วย สิบเก้า จะเท่ากับเท่าไหร่คะ สามร้อยแปดสิบ ค่ะ ก็ตอบข้อขอไข่ค่ะ คือ